ให้ถ่ายแนวตรง
มุกถ่ายแนวตรง มุกบอกว่าผิดอะไร
มุกจัง มันเขาเรียกว่าเน็ต
ต้องมีไฟฉาย
มันเน็ตมันกิน
ไม่ถึง
เห็นรถขับมา
คือจริง
อะไร
วันนี้อากาศเย็น
เมื่อวานก็เย็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เย็น
เมื่อวานเย็นกว่าไหม
เมื่อวานเย็นกว่า
เมื่อวานเหรอเมื่อวานเย็น
เมื่อวานก็เย็น เอามันผมสั้นลงอ่ะ
ครับ
เนาะ
เซ็ตแบบนี้แล้วตัดผมอีกเหรอ
ตัดผมอีกเปล่าเนี่ย เต๋า ตัดผมอีกเปล่า
อร่อยไหม
ห่วงของกินดิ
มันสุดสงสารที่ตอบแบบ
สวัสดีครับ
ฟังเพลงทำไมมันดัง
นะ อ๋ออยากไปเหมือนกัน
วันนี้
ไม่ได้ดูไหมถามว่าได้ดูไหม ป๊อปคอร์นหมดเลยอ่ะเราอ่ะ
ไปกินที่
กินกิน
เอาคนเว้ยแป๊บนึง
อย่าหยุด
หาอะไร
ไม่ต้อง
เต่ากลับไงอ่ะ
รถพี่เขาไป
พรุ่งนี้ไปไหน
รถตาเจอนั้นไป
รู้ไหม
ปลาป่องมา เมเจอร์รัตโยใช่พ่อยกับยายปลาได้พอดี
เก่งพรุ่งนี้เต่าจะเข้า39กี่โมงคะ
ก็เงินมึง5 บาทป่ะจากครูปาป่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะ500 500
พรุ่งนี้เข้า39แต่ไม่รู้กี่โมง
น่าจะเข้า
แล้วเป็นที่ไหนบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้
คนดีไม่มีที่อยู่
ไงถามเลย น้องหมาน่ารัก
ฟังเวลาดีๆนะ
เออ อู้
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ
ไม่
9:30
ไปกี่
พี่หนุ่ยใจดี
ยังไม่มี
เดี๋ยวก่อนมีเดี๋ยวก่อนไปไหน ไปบอร์ดแคสกับ fitting ของดีของเบล New Brain
อ๋อนิวแบรนด์
สิ่งเป็นสิ่งต้องรู้
สตูที่เคยไปถ่ายแบบอ่ะ
ไปรถตู้ครับ
สตู
ดูหน้าดิ แสนดี
ขอรูปหนึ่งสิ หนึ่งสองสาม
พี่ปกป้อง
อ้าวรู้แล้วนี่
รู้แล้ว
ก็รู้แล้วไง ก็วันนั้นก็บอกแล้ว
ตั้งแต่อยู่ในเรือแล้วไง
อะไรครับ
วันนั้นก็บอกแล้วไงว่าชื่อปกป้องอ๋อ
เลยเรียกพี่ปอปอ
ปอปอพี่ปกป้องพี่ปกเอาปกหรือป้อง
แล้วแต่
ปก
ยุง
เขาอยากเห็นหน้าไง อ้าวไปละ
แล้วหนีเลย มีเข็มดีคนนี้ก็เป็นไป